คุณยังควรที่จะพยายามในความสัมพันธ์นี้ต่อไปดีไหม จากคำถามนี้นะคะ อุมีไพ่มาให้คุณเลือกทั้งหมด สาม กองด้วยกัน กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สาม ตั้งจิตให้ดีๆ นึกถึงคนคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณ และเลือกหนึ่งกองไพ่ที่ใช่ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันค่ะว่า คุณ ควรที่จะไปต่อ หรือควรที่จะไม่ต้องพยายามแล้ว หรืออะไรยังไงดีนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำตอบในแต่ละหน้าไพ่แล้วก็กองที่คุณเลือกกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งมาเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ตอนนี้เวลานี้ก่อนนะ ว่าคุณควรที่จะพยายามต่อดีไหมกับความสัมพันธ์นี้ ใบแรกเลยนะคะสองดาบ ดูเหมือนว่าคุณกำลังลังเลในความสัมพันธ์นี้ ในใจหนึ่งอยากจะพอและอยากจะจบและ คุณอยากจะมีอนาคตใหม่ คุณอยากจะเจอเนื้อคู่ อยากเจอคนที่ใช่อ่ะ แต่คุณรู้สึกว่าไอ้คนที่คุณกำลังรอคอยอยู่อ่ะ มันใช่จริงๆหรอ อืม คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะให้โอกาสตัวเองเพื่อได้เจอคนที่ ดีกว่า หมอรู้สึกว่าคุณน่าจะมีคนที่อยู่ในใจแล้วคนคนนี้น่าจะไม่ได้ชัดเจนกับคุณ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากให้โอกาสตัวเอง ในการที่จะเจอใครที่มันดีกว่านี้นะคะ ทีนี้ไปต่อเลยค่ะ มาถึงคำถามของเราว่าคุณควรที่จะพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้ดีไหม เจ้าชะตาใจอยากจะจบอยากจะไปแล้วนะ ใบแรกคือ The Tower นะคะ คือมันเหมือนกับคุณเนี่ยเฝ้ารอเขามาหลายรอบแล้ว แต่ The Tower เนี่ยมันคือการพลั้งปากในการที่คุณอยากจะจบอยากจะเลิก สามดาบขึ้นมา คุณน่าจะไปรู้ไปเห็นอะไรมาว่าเขามีคนอื่น และคุณไม่อยากที่จะทนแล้วอ่ะ คือสิ่งที่คุณรับไม่ได้คือการมีคนอื่น เรื่องอื่นยังพอทน แต่เรื่องมีคนอื่นมันมันทนไม่ไหวอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะรู้สึกจากหน้าไพ่เลยอ่ะ รู้สึกว่า ใจของคุณเนี่ย พอคุณเจอเคสในเรื่องของการมีคนอื่น หรือมีเรื่องมือที่สามเข้ามา ใจคุณไม่อยากไปต่อแล้วอ่ะ คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ และตัวเขาเองก็ไม่ได้ดูพยายามในการดึงคุณกลับด้วยนะ มันเลยทำให้คุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะชัดเจนกับตัวเองว่าคุณปล่อยในความสัมพันธ์นี้ และดูเหมือนว่าถ้าตามคำถามเลยนะว่าคุณควรที่จะพยายามต่อไหมกับกองที่หนึ่ง หมอว่าคุณไม่ควรแล้วค่ะ เพราะดูจากลักษณะแล้วอ่ะ อย่างที่บอกว่าเมื่อคุณเกิดคำถามกับตัวเองว่า จะไปต่อดีไหม คุณเริ่มใจของคุณมันเริ่มกลับมาอยากจะมีอนาคต อยากจะมีชีวิตที่มันดีขึ้นน่ะ เมื่อเราเริ่มต้นในการถามคำถามในตัวเอง แล้วเหมือนจิตของคุณมันก็ส่งไป สิ่งที่มันมันเจอก็คือมันมีเรื่องนะคะทำให้คุณต้องไปพบไปเจอเหตุการณ์ที่คุณรับไม่ได้นั่นคือเรื่องเกี่ยวกับมือที่สามและสุดท้ายเขาก็ไม่ได้มีการยื้อไม่มีการอะไรใดๆทั้งสิ้น จากที่คุณเคยพยายามเคยวนเวียนโดยไร้จุดหมาย ครั้งนี้คุณจะตัดสินใจได้หมอตามไพ่เลยนะ หมอว่าคุณไม่น่าที่จะไปต่อละ คุณจะมีโอกาสในการที่คุณจะจบและคุณเดินหน้า อันแล้วเขาถามแถมหน่อยแล้วกันสำหรับข้อนี้ คุณจะได้เจอคนใหม่ในช่วงใกล้ๆนี้ไหมล่ะ ว้าว The Spiral Cleansing มีสิคะ และมีโอกาสสูงด้วยจะเข้ามาในช่วงเดือนหน้า อาจจะเข้ามาจากเรื่องงานหรือการติดต่อกันผ่านเรื่องธุระบางอย่างนะคะ โอเคเลย ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่เลือกกองที่หนึ่ง move on จ้ะ ไม่รอแล้วจ้ะ ของดีของใหม่แบบสับแบบใหม่กำลังรอคุณอยู่ค่ะ ทีนี้มาดูสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะว่าคุณควรพยายามต่อไหมในความสัมพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในใบแรกกันอ่ะสถานการณ์ตอนนี้กันเกิดอะไรขึ้นนะคะอืมพวกคุณอาจจะอยู่ในจุดของการเป็นคนที่คบกันมานาน หรือว่าอยู่ในจุดของการเป็นคำว่าครอบครัวนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะอยู่ในจุดของคำว่าอิ่มตัวนะคะ ความอิ่มตัวนะคะ และความรู้สึกที่มันมันเหนื่อยใจเพราะอะไรเอ่ย เดี๋ยวขอขอขอขยายอีกหนึ่งใบ มีโอกาสสูงนะ The Chariot ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คุณกับเขาน่าจะอยู่ในจุดที่เป็นคนรักเป็นครอบครัวหรือคบกันมาเป็นเวลานานน่ะ ถึงขั้นมองในเรื่องของการแต่งงานด้วยซ้ำไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ไว้วางใจเหมือนเดิม เขาน่าจะมีคนอื่นนะคะ เขาน่าจะมีคนอื่น และหลายๆ ครั้งเนี่ยคุณก็ให้อภัยเพราะคำว่าครอบครัวมาโดยตลอด ทีนี้เราไปต่อเลยนะ ถามว่าคุณควรที่จะพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม โอ้โห เก้าดาบ มันเหนื่อยใจมากอะ่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อของลูกก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณน่ะอดทนรอในความสัมพันธ์นี้ แต่ดูเหมือนเขาไม่ได้มีความคิดในการรับผิดชอบ ทำผิดแล้วก็วนกลับมาซ้ำไปซ้ำมา ซึ่งคุณก็ให้โอกาสเนี่ย ถ้ารอบนี้เนี่ยเขาก็มีโอกาสกลับมาขอโอกาส แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันในทุกๆครั้งอะ่ะ คนคนนี้นะคะก็มีเรื่องของคนอื่นเข้ามาเสมอให้คุณเหนื่อยใจให้คุณท้อใจ แต่ว่าโดยสุดท้ายถามว่าเขากลับมาหาคุณไหม ก็กลับมานะคะ คุณก็คือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา แต่เขาเนี่ยก็เป็นคนที่เจ้าชู้ไม่ยอมจบไม่ยอมเลิกเช่นเดียวกัน ถามว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคุณยังพยายามหรือยังรอต่อไหมกับความสัมพันธ์นี้หมอรู้สึกว่า มันมันด้วยความ คือสำหรับไพ่กองนี้นะ สิ่งที่ไพ่ตอบมามันเป็นลักษณะของคำว่าครอบครัว เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันมีอะไรที่มันมากกว่าแค่คนรักกันน่ะ ดังนั้นน่ะหมอรู้สึกว่าไอ้กลับมามันกลับมาค่ะ แต่มันกลับมามันก็จะวนกับเรื่องเดิมๆนะ ถ้าคุณเข้าใจในจุดของการเป็นเขาในแบบนี้ได้อ่ะ คุณก็อยู่ได้ เพราะว่าถ้าจะให้เขาเปลี่ยนก็คงจะยาก แต่ถามว่าเขากลับมาหาคุณในทุกครั้งไหม ก็กลับมาหาคุณในทุกครั้งเช่นกัน นี่คือสิ่งที่ไพ่ตอบมานะคะสำหรับกองนี้ก็ต้องบอกเลยว่าดูเหมือนว่าคุณจะพยายามต่อ เพราะว่ามันมีหลายๆเรื่องที่มันตัดกันยากนะคะ ทีนี้เรามาดูในกองที่สามค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้หรือกองที่สามไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ มาเริ่มจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ในเวลานี้นะ มันเกิดอะไรขึ้น ใบแรกนะคะหนึ่งไม้เท้า ความคิดสับสนวกวน น่าจะมีการเดินออกไปแล้วนะ เคสเนี้ยสำหรับเคส เคสนี้นะคะ สถานการณ์คือคุณน่าจะตัดเขาออกมาแล้วล่ะ ตัดแต่ยังคิดวนเวียน ยังรู้สึกว่า ยังออกไปจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ พูดง่ายๆก็คือ move on ไม่ได้ ยังแอบเฝ้ารอเขาอยู่นะคะ ยังมีความคิดอยู่ว่าควรจะกลับไปหาเขาดีไหม ทีนี้เรามาดูกันนะคะสำหรับสถานการณ์นี้ว่าคุณควรจะพยายามกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อไปดีไหม อืม คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะ เพราะคุณก็กักเก็บในความรู้สึกแย่ๆมาในหลายอย่างนะมาในหลายๆอย่างนั่นแหละ คุณก็เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้เหลือเกินนะคะ แต่ด้วยความที่คุณน่าจะเห็นกันอยู่ในชีวิตหรือว่ายังวนเวียนกันน่ะ มันก็เลยทำให้คุณยังตัดใจได้ไม่เด็ดขาด คุณยังมีความนึกถึงเขาอยู่ ยังอยากจะกลับไปอ่ะ เออ ยังมีการอยากจะกลับไปแล้วคุณจะได้กลับไปหาเขาหรือเปล่า มีการกลับไปค่ะ มีการกลับไปแล้วคุณควรพยายามในความสัมพันธ์นี้ต่อไปไหม เขายังมีใจรอคุณอยู่บ้างไหม ไพ่มันขึ้นห้าถ้วยอ่ะ ใจของเขามันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วอะค่ะ ถามว่าใจของเขามันยังผูกพันกับคุณไหม มันก็ยังมีความผูกพัน แล้วถามว่าพวกคุณยังมีการกลับมาให้โอกาสซึ่งกันและกันไหม มันยังมีใจอะเนาะ สำหรับพลังงานสำหรับเคสนี้เนี่ย มันมันจะต้องเป็นในลักษณะของการลดอีโก้ซึ่งกันและกันน่ะ แล้วก็กลับไปคุยกัน คุณเองอาจจะต้องเป็นฝ่ายในการทักหาเขาก่อน เพราะว่าถ้าไม่คุณไม่ทักหาเขาอะ ตัวเขาเองก็ไม่ทักหาคุณ มันมีโอกาสกลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้ค่ะ คนคนนี้แค่มีอีโก้เยอะเฉยๆ แต่ใจของเขามันยังมีความรู้สึกกับคุณ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามันยังไปต่อได้ไหม หมอว่าก็ยังมีโอกาสในการไปกันต่อได้ ถ้าถามเคสนี้สามารถที่จะพยายามในความสัมพันธ์ต่อได้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่เล่าและตอบคำถามทั้งหมดสามกองด้วยกันนะคะ